ทุกคนรู้ไหมคะ ว่าทำไมบริษัทก่อสร้างระดับชั้นแนวหน้าของประเทศไทย อย่างบริษัท ซิโนไทย Engineering and Construction จำกัดมหาชน เขาถึงมีนโยบายในการให้ความสำคัญกับการบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล เชื่อว่าหลายคนนะคะ อาจจะเคยสงสัยรวมถึงมีคำถามอยู่ในใจ ว่าการทำแบบนี้มันมีประโยชน์ หรือว่าสร้างความได้เปรียบในการดำเนินธุรกิจได้จริงหรือ หรือว่าที่แท้จริงแล้วนี่เป็นเพียงแค่คำพูดสวยหรูที่ใช้ในการประชาสัมพันธ์องค์กรเท่านั้น รายการที่นี่มืออาชีพโดยสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ วันนี้นะคะจะชวนทุกคนไปหาคำตอบ การพัฒนาบุคลากรจะตามทันการเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร เราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
ซิโนไทยเป็นธุรกิจก่อสร้างรับ ทำ ทุกอย่างเกี่ยวกับก่อสร้างอย่างงานสาธารณูปโภคเนี่ยงานรถไฟฟ้า งานทางงานสะพาน infrastructure ทั้งหมดเนี่ยรับทำนะและในส่วนอาคารก็มีอาคารก็สำนักงานคอนโดมิเนียม สนามกีฬา พิพิธภัณฑ์อะไรเนี้ยทำอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมก็โรงกลั่นอะไรพวกนี้ มันมันทุกประเภทเลย งานพลังงานก็โรงงานผลิตไฟฟ้า ทั้งขนาดใหญ่ขนาดเล็ก ที่ก่อตั้งมาราวสิบปีแล้วล่ะ ช่วงนั้นน่ะมันขาดแคลนแรงงาน แรงงานไทยไม่มี มีหาน้อยมาก แต่ธุรกิจมันเดินไป โครงการมันเดินไปเรื่อยๆ งบประมาณมันมีมันสร้าง แต่ไม่มีคนทำ เราก็ต้องเปิด เปิดตลาดไปหาแรงงานต่างด้าวเข้ามา แรงงานต่างชาติเข้ามา เลยเกิดการเปิดศูนย์ที่นี่ มันต้องบอกทุกเม็ด เอาเครื่องมือไปทำความสะอาด เอาสว่านไปทำความสะอาด มันเอาไปล้างน้ำอย่างเงี้ย ไม่รู้ บอกไม่ละเอียด ตัวนี้ปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาอุปสรรคที่ต้องคอยแก้คอยดู มันเหมือน worst case ต่างๆที่มันเกิด เราเลยเปิดศูนย์ฝึกอบรมแรงงานต่างชาติ เพราะว่างานที่รับเข้ามาเนี่ย มัน มันเดินกราฟขึ้นสูงไปเรื่อยๆ แต่คนที่จะวิ่งเข้ามาหาเราเนี่ย มันกลับต่ำย้อนยังกันไป ตอนนี้ก็ต้องมาปรับกลยุทธ์ใหม่ เราเอาคนมาเหมือนเมื่อเรามาปลูกพืชขึ้นเอง เรามาปลูกแรงงานขึ้นเอง เราต้องทำแบบนี้ ไม่งั้นเราก็จะเข้าไปที่สูงไม่ได้ ตอนนี้ซิโนไทยได้ร่วมมือจับมือร่วมกันทำงานกับสคช.เรื่องพัฒนาแรงงาน เพื่อที่จะได้คุณภาพชีวิตที่ดี ผลตอบแทนที่ดีขึ้น หรือมีคุณวุฒิโดยที่ไม่ได้ผ่านการศึกษาทางภาครัฐโดยตรง แต่สถาบันคุณวุฒิสามารถรับรองเทียบเท่าวุฒิได้ ถ้าคนคนนั้นเขามีความรู้ความสามารถได้ตามมาตรฐานที่ทางสคช.ได้ กำหนดไว้ พอได้ระดับนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นอาวุธติดตัว ถ้าเขาไม่อยู่ที่นี่เขาก็ใช้ใบนี้สามารถไปใช้งานไปเหมือนพาสปอร์ตต่างประเทศได้เป็นใบผ่านได้คุณภาพชีวิตที่ดีก็คือราคาค่าตอบแทนของเขาเนี่ยทำในสายเนี้ยมันจะต้องโตไปเรื่อยๆ มันจะไม่หยุดหรอกเหมือนเราสร้างผลงานวันแรกๆเราสร้างผลงานไม่ดี อีกสิบปีต่อมาเนี่ยผลงานเราต้องดีขึ้นอยู่แล้วค่าตอบแทนมันก็จะไปตามกันอยู่แล้ว ก็เชื่อถือรับรองได้ ผมมองเพราะว่าเขามีมาตรฐานผู้เชี่ยวชาญเป็นการควบคุมไอ้ ระดับความรู้อยู่ในคอร์ส ที่จะต้องมาทดสอบอยู่แล้วที่นี่มืออาชีพ
การที่สถานประกอบการนะคะโดยเฉพาะอุตสาหกรรมก่อสร้างเนี่ยเห็นความสำคัญของบุคลากรนะคะในอุตสาหกรรมแล้วก็ส่งเสริมให้พวกเขาเนี่ยเข้าสู่การได้รับการพัฒนาและการรับรองสมรรถนะหรือได้ประกาศนียบัตรคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสร้างการแข่งขันนะคะให้กับคนของเราเนี่ยกับในอุตสาหกรรมก่อสร้างมันไม่ใช่แค่เพียงการพัฒนาคนนะคะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยนะคะเรื่องของความมั่นใจ ในเรื่องของอาคารบ้านช่องของเรานะคะที่มีการก่อสร้างขึ้นมาค่ะ กับทางชิโนไทยเนี่ยเราได้รับความร่วมมือนะคะจากผู้บริหารของทางบริษัทที่มีวิสัยทัศน์อยากจะพัฒนาคนนะคะให้มีมาตรฐานอาชีพ บุคลากรเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่างที่ควบคุมงานก่อสร้างนะคะหรือแม้แต่กระทั่งควบคุมปั้นจั่นนะคะระดับสูงซึ่งต้องอาศัยความรู้ความสามารถในการควบคุมถ้าหากว่าทำได้ดีเนี่ยก็จะไม่เกิดอุบัติเหตุอย่างที่เราพบเห็นได้ตามข่าวทั่วไปนะคะนอกจากนั้นก็ยังมีช่างที่เราใช้คอนกรีตสำเร็จรูปนะคะในการก่อก่อสร้างขึ้นมานะคะแล้วก็มีอาชีพอื่นๆที่เกี่ยวข้องอีกมากมายกับการก่อสร้างผู้บริหารเห็นความสำคัญก็จะทำให้บุคลากรนะคะในบริษัทเนี่ยได้มี ภูมิทัศน์นะคะของแรงงานในระดับที่แตกต่างกันไปแล้วก็มีทิศทางที่จะสามารถนำไปสู่การพัฒนาศักยภาพและก็ทรัพยากรมนุษย์ในบริษัทได้ค่ะต้องเรียนว่าจริงๆแล้วอุตสาหกรรมก่อสร้างในประเทศไทยเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้มีแค่คนไทยเท่านั้นนะคะที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้ ต้องเรียนว่าคนไทยเนี่ยเราไปทำในอาชีพในระดับสูงและเช่นผู้ควบคุมงานก่อสร้างนะคะหรือว่าผู้ควบคุมปั้นจั่นอันนั้นเป็นคนไทยจะทำงานได้ดีแต่ต้องอย่าลืมว่าในลักษณะของงานก่อสร้างพื้นฐานเช่นช่างก่ออิฐฉาบปูนพวกนี้เนี่ยเรา รับแรงงานต่างด้าวเนี่ยเข้ามาทำงานในประเทศไทยก็ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นสคช.ของเราเนี่ยไม่ได้ทำงานในบริบทของประเทศไทยเท่านั้นแต่เราพยายามให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้รับนะคะแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาถูกต้องตามกฎหมายนะคะได้รับการพัฒนาด้วยเรียกว่าอุตสาหกรรมก่อสร้างเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ในบริบทของประเทศไทยเท่านั้นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นสถาบันวิชาชีพเราพยายามขยายเครือข่ายนะคะให้ทุกคนที่มาทำงานให้กับประเทศไทยเนี่ยทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยเติบโต นะคะขึ้นได้ เพราะฉะนั้นก็เป็นวงของอุตสาหกรรมก่อสร้างที่เราลงไปจับเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุมทั้งคนไทยและชาวต่างด้าวที่อยู่ในประเทศค่ะ ผู้ที่สามารถได้รับรองสมรรถนะนะคะหรือคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยจะเป็นเครื่องมือการันตีที่จะทำให้เขาเนี่ยภาคภูมิใจในตนเอง อันนี้เป็นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองเขาสามารถที่จะเห็นว่าตัวเองเนี่ยสามารถเติบโตในอาชีพเขาได้ยังไงนะคะ คนที่เป็นช่างก่อสร้างคงไม่อยากเป็นช่างก่อสร้างไปตลอดชีวิต วันหนึ่งเขาอาจจะเติบโตขึ้นมาเป็นโฟร์แมนก็ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยบริษัทเองก็สามารถสร้างการแข่งขันนะคะทั้งในระดับประเทศและก็ในระดับสากลได้ทำให้การลงทุนจากต่างประเทศเนี่ยมีความมั่นใจในเศรษฐกิจนะคะแล้วก็ในคนทำงานของประเทศไทยได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
มาถึงช่วงท้ายของรายการที่นี่มืออาชีพแล้วนะคะ หวังว่าข้อมูลที่รายการนำมาฝากทุกคนในวันนี้ จะเป็นประโยชน์รวมถึงจุดประกายให้เราหันมาให้ความสำคัญกับคน เพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าที่เป็นอยู่ และสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ